ครับก็วันนี้นะครับจะมาเฉลยนะครับแบบฝึกหัดท้ายบทนะครับในหนังสือทฤษฎีจำนวนนะครับ ก็เป็นบทที่หนึ่งนะครับ ความรู้พื้นฐานนะครับ ก็ รู้ทั่วไปนะครับ ก็ จะเป็นข้อที่เจ็ดนะครับ โจทย์เนี่ยกำหนดมาว่าให้ A B C แล้วก็ D เนี่ยเป็นจำนวนเต็ม จงพิสูจน์ว่า วงเล็บของ A ลบ B ไปบวกกับวงเล็บของ C ลบ D เนี่ยมันจะเท่ากับวงเล็บของ A บวก C ไปลบกับวงเล็บของ B บวก D ไหมนะครับ ก็วิธีการพิสูจน์เนี่ยเราต้องพิสูจน์ว่าซ้ายกับขวาเนี่ยมันเท่ากันไหมนะครับ ก็ เริ่มเลยครับ ก็ผมจะ ตามที่โจทย์กำหนดมาก่อนนะครับ ให้ A B C D เป็นจำนวนเต็ม นะครับ ก็จะได้ว่านะครับ ก็คือผมจะทำจากวงเล็บด้านซ้ายก่อนนะครับ ด้านซ้ายของ ด้านซ้ายก็คือ A ลบ B ไปบวกกับ C ลบ D นะครับในนี้ผมจะเปลี่ยนรูปแบบของการลบเนี่ยมาเป็นการบวกนะครับ ก็ เปลี่ยนรูปนะครับจาก A ลบ B มาเป็น A บวกกับลบ B นะครับ แล้วก็อีกก้อนเนี่ยที่เป็นอีกวงเล็บเนี่ยจะเปลี่ยนรูปนะครับมาเป็น วงเล็บของ C ลบ D มาเป็น C บวกกับลบ D นะครับ ก็อยู่ในก้อนนี้ หลังจากนั้นเนี่ยผมจะทำการถอดวงเล็บก่อนนะครับ ให้ มันเป็นแต่ละตัวก็คือ A ไปบวก B ไปบวก C แล้วก็ไปบวกกับลบ D นะครับ หลังจากนั้นพอตอนนี้มันเป็นสี่ตัวเนี่ยมาบวกกันแล้วนะครับ ก็ผมจะใช้สมบัติของเอ่อ เอ่อการสับที่ของการบวกเนี่ยเราสามารถใช้ได้แล้วนะครับ ก็ เป้าหมายของเราเนี่ยเราอยากทำให้ได้อยู่ในรูปก้อนนี้ใช่ไหมครับ ก็จับคู่ให้มันคล้ายคลึงกับก้อนนี้ให้ได้มากที่สุดก็คือผมจะจับ A กับ C เนี่ยมาบวกกันก็คือ A บวก C นะครับ แล้วก็อีกก้อนหนึ่งก็จะเป็นก้อนของ บวกกับ ลบ B บวกกับลบ D หลังจากนั้นนะครับ พอได้ก้อนนี้ปุ๊บ ผมจะเปลี่ยนรูปตัวลบ b กับลบ d เนี่ยเป็นอีกรูปหนึ่งนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นรูปของ a บวก c บวกด้วย ลบหนึ่งคูณ b ถูกไหมครับ ลบหนึ่งคูณ b ก็จะมีค่าเท่ากับลบ b แล้วก็อีกก้อนหนึ่งก็จะเป็นลบหนึ่งคูณ d แต่ใน ระดับของการพิสูจน์จำนวนเต็มเนี่ย เราต้องพิสูจน์ก่อนว่าก้อนเนี่ย ลบ b มันจะเท่ากับลบหนึ่งคูณ b จริงไหม และลบ d เนี่ยมันจะเท่ากับลบหนึ่งคูณ d จริงไหมนะครับดังนั้นเราก็ต้องมาพิสูจน์กันก่อนนะครับ นี่ นะครับพิสูจน์ว่าตัวลบ b เนี่ยเท่ากับลบหนึ่งคูณ b จริงไหมนะครับ ก่อนที่จะไปพิสูจน์เนี่ยเราต้องเขียนก่อน concept ของลบ b ลบ b คือ อะไรครับลบ b คือตัว ผกผัน การบวกของ b ถูกไหมครับตัวผกผันการบวกของ b ดังนั้นถ้าตัวลบ b เนี่ยดันไปเท่ากับตัวลบหนึ่งคูณ b เนี่ยตัวลบหนึ่งคูณ b นี้เนี่ยย่อมเป็นตัวผกผันการบวกของ b ด้วยดังนั้นเราต้องพิสูจน์ว่าตัวลบหนึ่งคูณ b เนี่ยย่อมเป็นตัวผกผันการบวกของ b ด้วยไหมนะครับก็เอาพระเอกของเรามาเลยก็คือให้ b ครับ b เป็นสมาชิกของจำนวนเต็มก็คือเป็นจำนวนเต็มนั่นแหละเนื่องจากเราก็เขียนเลยครับเนื่องจาก ลบ b เป็น ตัว ผกผันการบวก ของ b ถูกไหมครับลบ b เป็นตัวผกผันการบวกของ b เราก็ต้องการพิสูจน์ ต้องการพิสูจน์ ต้องการพิสูจน์ว่าลบหนึ่งคูณ b น่ะเป็นตัวผกผันการบวกของ b ด้วยไหม เป็นตัว ผกผัน การ บวก ของ b ด้วยนะครับ ก็ เขียนเลยครับเนื่องจากปกตินิยามของตัวผกผันการบวกคือเมื่อเราเอาตัวสมมติผมเอา a มาและผมเอาตัวผกผันการบวกของ a มาบวกกันมันจะย่อมได้ศูนย์ถูกไหมครับผมก็ เอาไปเลยครับ b ไปบวกกับตัวลบหนึ่งคูณ b ที่เราอยากรู้ว่ามันเป็นตัวผกผันการบวกของ b ไหม เป้าหมายของผมครับ เป้าหมายของผมก็คือตัวก้อนเนี่ยบวกกันเนี่ยไม่รู้จะใช้เวลาพิสูจน์กี่บรรทัดแหละออกมาต้องได้ศูนย์นะครับออกมาต้องได้ศูนย์ดังนั้นตรงนี้เนี่ยมันมี b กับ b ใช่ไหมครับเราก็ใช้สมบัติของจำนวนเต็มได้คือสมบัติของการ แจกแจงนะครับก็จะได้ออกมา หนึ่งบวกกับลบหนึ่งถูกไหมครับเราแจกแจงออกมานะครับก็จะได้ b ออกมาเราดึง b ออกมาแจกแจงออกมานั่นเองนะครับหลังจากนั้นหนึ่งบวกกับลบหนึ่งก็ได้ศูนย์ถูกไหมครับศูนย์คูณ b ก็ได้เท่ากับ ศูนย์นะครับศูนย์คูณ b ก็ได้เท่ากับศูนย์ดังนั้น เมื่อ b ไปบวกกับลบหนึ่งคูณ b มันได้ศูนย์ดังนั้นเราก็มาสรุปได้เลยครับว่า ดังนั้น ลบหนึ่ง คูณ b เป็น ตัว ผกผันการบวก ของ b ถูกไหมครับลบหนึ่งคูณ b เป็นตัวผกผันการบวกของ b นะครับแต่ เราพิสูจน์ตัวผกผันการบวกไปแล้วว่าเหมือน a เหมือนกันเวลาเราหาตัวผกผันการบวกของ a ตัวผกผันการบวกของ a ย่อมมีแค่จำนวนเดียวคือตัวลบ a ถูกไหมครับดังนั้นเราก็มาเขียนเลยครับเนื่องจาก ตัว ผกผัน การบวกของ b มีเพียง จำนวน เดียว คือ ลบ b ถูกไหมครับเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นตัวที่เป็นตัวของการบวกที่เราคิดแล้วอ๋อตัวนี้เป็นตัวของการบวกเนี่ยมันก็ย่อมเท่ากับตัวลบ b ครับดังนั้นลบหนึ่งคูณ b ต้องเท่ากับ ลบ b ซึ่งนี่ไงครับเรามีลบ b อยู่เราก็มาเท่ากับลบหนึ่งคูณ b ได้มาเขียนแทนอยู่ในรูปนี้ได้นะครับหลังจากนั้น ผมจะใช้สมบัติการแจกแจงอีกรอบหนึ่งก็คือตรงนี้มันมีลบหนึ่งกับลบหนึ่งก็ดึงออกมาก็จะได้ออกมาเป็นลบหนึ่งวงเล็บ b บวก d ถูกไหมครับ หลังจากนี้หลังจากนั้นเนี่ย ตัวลบหนึ่งตรงนี้สามารถเอาไปคูณกับบวกได้ลบคูณบวก ก็จะได้ออกมาเป็นลบถูกไหมครับแต่เวลาที่เราเจอลบคูณบวกมาได้เป็นลบเนี่ยเราก็ต้องพิสูจน์นะครับว่าทำไมตัวลบคูณบวกเนี่ย ถึง ได้ออกมาเป็นลบนะครับลบคูณบวกถึงได้ออกมาเป็นลบนะครับก็วิธีการพิสูจน์เนี่ยก็จะเออ มีดังนี้นะครับผมจะกำหนดก่อนก็คือ ถ้า a b เป็นจำนวนเต็ม นะครับถ้า a b เป็นจำนวนเต็ม แล้ว แล้วลบ a คูณ b จะได้เท่ากับลบ ab นะครับก็คือ ประโยคนี้เนี่ยเป็นการพิสูจน์ลบคูณบวกแล้วได้ลบยังไงก็คือผมมีตัว ตัวของลบ a เนี่ยเป็นลบแล้วผมเอาไปคูณกับตัว b ที่เป็นบวกเนี่ยมันจะได้ออกมาเป็นลบทั้งก้อนแบบนี้นะครับก็มาพิสูจน์ว่ามันเป็นจริงไหมนะครับก็เขียนเลยครับว่าการพิสูจน์ครับเนื่องจาก เนื่องจาก ลบ a คูณ b ถูกไหมครับลบ a คูณ b เนี่ยคือตัวนี้ เป็น ตัว ผกผันการบวกของอะไรครับ เรามีลบ a คูณ b อยู่แสดงว่าลบ ab มันก็ย่อมเป็นตัวผกผันการบวกของ ab ถูกไหม ก็เขียนเลยครับเนื่องจากลบ ของ a คูณ b เป็นตัวผกผันการบวกของ ab นะครับ ดังนั้น เราก็ต้องการพิสูจน์ว่าตัวนี้ที่มันเท่ากันอ่ะ มันเป็นตัวผกผันการบวกด้วยไหมเพราะว่ามันเท่ากันถูกไหมถ้ามันเท่ากันตัวนี้ก็ย่อมเป็นตัวผกผันการบวกของ เอ บี ด้วยนะครับดังนั้นต้องการพิสูจน์ว่า ต้องการพิสูจน์ว่า ตัวของ ลบ a คูณ b เป็น ตัว ผกผัน การบวก ของ เอ บี ครับของ เอ บี นะครับก็ วิธีการเลยนะครับวิธีการเลยก็ เนื่องจาก เนื่องจาก ลบ a คูณ b ถูกไหมครับลบ a คูณ b เนี่ย ผมจะพิสูจน์ ลบ a คูณ b เนี่ย ผมจะพิสูจน์ว่า เออ เอาไหมครับการพิสูจน์ตัวผกผันการบวกก็เหมือนกับเมื่อกี้เลยก็คือเรามีตัว ab ถูกไหมแล้วเราอยากรู้ว่าตัวลบ a คูณกับ b เนี่ยเป็นตัวผกผันการบวกไหมเป็นตัวผกผันการบวกของของ ab ไหมก็วิธีการเหมือนเดิมนะครับเรามี a สมมติเรามี a แล้วเราอยากรู้ว่าตัวนั้นเป็นตัวผกผันผกผันการบวกของ a ไหมก็เอามาบวกกันแล้วมันย่อมได้ศูนย์ก็เหมือนกันอันนี้ก็ผมจะเอามาบวกกัน นะครับผมจะเอามาบวกกันแล้วก็จะทำกี่บรรทัดก็แล้วแต่เนี่ยเป้าหมายของผมคือศูนย์นะครับ ซึ่งผมใช้วิธีการตรงนี้คือ ใช้วิธีการแจกแจงเหมือนเดิม วิธีการแจกแจงเหมือนเดิมครับ a บวกลบ a ถูกไหมครับแจกแจง b ออกมาซึ่งในนี้ตัว a บวกกับตัวลบ a เนี่ยก็จะได้ออกมาเป็นศูนย์นะครับศูนย์คูณ b ก็จะได้ศูนย์สุดท้ายแล้วได้ศูนย์เหมือนกันแสดงว่าตัวของ ลบ a คูณ b เนี่ยดังนั้น ลบ a คูณ b เนี่ย เป็นตัวผกผัน เป็นตัวผกผัน การบวกของ เอ บี นะครับแต่เหมือนเดิมครับ ตัว ผกผันการบวก ของตัว a คูณ b เนี่ยมีเพียงจำนวนเดียว จำนวนเดียว คือ ลบของ a คูณ b ถูกไหมครับลบของ a คูณ b นะครับเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นตัวที่ดันมาเท่ากับตัวผลการบวกเนี่ยมันก็ต้องย่อมจับมาเท่ากันเลยก็คือลบของ a คูณ b จะได้เท่ากับลบ a ไปคูณกับ b มันหมายถึง อันนี้ผมจะลองอธิบายนะครับตรงนี้ว่านี่ไงเรามีลบอยู่ไปคูณกับตัวที่มันเป็นบวกอยู่ แล้วดันมันดันมาได้ลบมันเป็น มันเป็นจริงเราพิสูจน์แล้วมันเป็นจริงดังนั้นก้อนนี้เหมือนกันเรามีลบอยู่นะครับไปคูณกับก้อนที่มันเป็นบวกอยู่มันก็ต้องได้ลบดังนั้นก้อนนี้ก็จะได้ออกมาเป็น a บวก c ลบกับ วงเล็บที่ข้างในที่เหลือก็จะเป็น b บวก d นะครับก็จบนะครับตามเงื่อนไขการพิสูจน์ ตามที่โจทย์ต้องการนะครับ